สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์ไว้นะครับหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล 2554 ก็จะนำพาทุกท่านครับไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะวางองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็นำเอา พระหลวงพ่อทวดเหรียญเสมาหัวโตมีขีดของวัดห้วยมงคลนำมาให้ได้ดูชมนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับ ที่ด้านหน้าของเหรียญก็จะมองเห็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นบัวนะครับ ที่บริเวณด้านข้างขององค์พระก็จะมีข้อความตรงสื่อระบุนะครับทางด้านข้างขวาขององค์พระหลวงพ่อทวดนะครับ ทางด้านข้างซ้ายขององค์พระข้อความระบุเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระชัดเจนครับเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมหน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดกลมนะครับจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่าง ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ที่บริเวณทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาโค้งวนนูนนะครับ มิติความหนาของต้นแขนขวาแล้วก็ข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏิ พาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องหนักฝ่ามือนะครับ ความคมชัดของสังฆาฏิ แล้วก็ความคมชัดของร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ความคมชัดของร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องนิ้วชัดเจนนะครับ สังเกตลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าซ้ายแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้าที่ปลายเท้าซ้ายนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานุ่นมนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวานะครับ เข่าซ้ายมีลักษณะ หนานุ่นมนนะครับ สังเกตที่บริเวณฐานขององค์พระนะครับ ฐานบัวคว่ำบัวหงายก็จะมองเห็นมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ความคมชัดของลายใบเสมานะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับเหรียญนะครับ ก็จะมองเห็นมิติความลึกความคมชัดของพิมพ์ชัดเจนนะครับ ความคมชัดของอักขระตัวยันต์ที่บริเวณด้านบนของเหรียญนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับเหรียญก็จะมองเห็นลักษณะ รายละเอียดของพิมพ์แล้วก็ลักษณะรายละเอียดของพื้นผิวเหรียญนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ คมชัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็น เหรียญเสมาหัวโตเนื้อทองแดงนะครับ สังเกตที่บริเวณด้านบนที่บริเวณเศียรขององค์พระทางด้านขวานะครับ ขยายภาพขึ้นมา ก็จะมองเห็นขีดฮะลักษณะของขีดที่บริเวณด้านบนทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ก็เป็นที่มาสำหรับเหรียญเสมาหัวโตเนื้อทองแดงมีขีดนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น ยันเกราะเพชรนะครับ สังเกตความคมชัดของยันเกราะเพชร ที่ใต้ตารางยันก็จะมีโบนะครับ ภายในโบก็จะมีข้อความหนังสือชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ เหรียญนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดของ ตารางยันเกราะเพชรนะครับ สังเกตลักษณะของพื้นผิวเหรียญนะครับ เวลาที่แสงกระทบกับเหรียญก็จะมองเห็นลักษณะละเอียดของพื้นผิวเหรียญนะครับ ที่ใต้ตารางยันนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับสังเกตฮะก็จะมีโค้ดอักษรจีนนะครับ ตัว 6 แล้วก็โค้ดเลขไทย 53 แล้วก็โค้ดดอกจันนะครับ ก็จะเป็นโค้ด ที่ตอกไว้ที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ความคมชัดลักษณะ รายละเอียดที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ความคมชัดของตารางยันนะครับ ลักษณะของโบแล้วก็ความคมชัดของ ตัวอักษรนะครับ ชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ความคมชัดของโค้ดนะครับ อักษรจีนตัว 6 นะครับ ตัวเลขไทย 53 แล้วก็โค้ดดอกจันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ มองจากด้านข้างนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของเหรียญแล้วก็ลักษณะของรอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ดูไปก็เพลินไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะมิติความหนาของเหรียญแล้วก็ลักษณะรอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาเล็กน้อยนะครับในการดูในการชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ มิติความหนารายละเอียดที่บริเวณขอบเหรียญแล้วก็รายละเอียดที่บริเวณด้านหลังเหรียญนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดเหรียญเสมาหัวโตมีขีด หลังยันต์เกราะเพชรนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ ก็เป็นข่าวที่ออกตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสบการณ์ครับสำหรับเหรียญเสมาหัวโตหลังยันต์เกราะเพชรนะครับ ก็เป็นเหรียญที่แจกไปเมื่อปีพ.ศ. 2554 นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ